บรูน่าพาทุกคนนะคะมาเที่ยวไร่กาแฟที่ Bluekoff ที่ดอยช้างแม่สรวยเชียงรายนะคะและวันนี้บรูน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าบรูน่าจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขั้นตอนในการทำ process ของกาแฟพิเศษนะคะ เพราะว่ากาแฟพิเศษกลายเป็นพิเศษต่อเมื่อใส่ใจเรื่องการ process ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ Bluekoff นะคะสวนที่เชียงใหม่ที่เชียงราย ที่แม่สรวยดอยช้าง ซึ่งที่นี่มันเป็นโครงสร้างที่ใหญ่มากนะ อยากจะให้ทุกคนมาทำความรู้จักกันไป มาบุญนะต้องเอากาแฟออกจากกางเกง เยอะมาก อันนี้คือ
โอ้
ลามาโซโคเหรอ
อ้าวที่นี่ Bluekoff นะเว้ย
ที่นี่อะไรนะ
ที่นี่ Bluekoff นะเว้ย นางเลอะกาแฟ
เราตอนนี้เราที่สำคัญก่อนที่จะไปไทย กินกาแฟกัน
อืม ฉันทำกินของฉันเองคนเดียว
เรากำลังจะชงอันนี้เลยนะคะ เอ โฟร์ ซึ่งเป็นกาแฟโปรดของบูน่านะคะ เป็นกาแฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมาจากที่นี่เลย แม่สวย
คือคือถ้ามันตู้ใหญ่
อ่ะ Você fala português.
No, eu não falo.
นี่คนนี้พูดภาษาโปรตุเกสได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ Vamos, vamos conversar em português.
ไม่ได้
Você fala português. Você foi pro Brasil?
No.
Quanto tempo você ficou no Brasil?
Um ano.
Um ano. Você fala tão bem.
Não.
อร่อยมาก ก็
ได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่
จับไว้ก่อน
เร็วมากเร็วแรงส่งไม่ถึง
มัน
Você tá bem?
No, no. Eu quero dormir agora.
หลังจากที่นั่งรถกระบะกันสนุกมากนะคะ สนุกไหม <laughs> สนุกมาก เราก็มาถึงที่ไร่กาแฟนะคะ ที่นี่คือที่มาของกาแฟ เอ ซี นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่บุญนาชอบกินทุกวัน แล้วตอนนี้เราก็จะไปดูต้นกาแฟนะคะ เพราะว่าต้นตอนนี้เป็นช่วงที่กาแฟสวยมาก เพราะเป็นช่วงที่เกษตรกรจะมาเก็บกาแฟนะคะ เราไปดูกันดีกว่า
กาแฟเนี่ย
ต้นกาแฟใหญ่มาก
อันนี้พี่ไม่เคยเห็นเหรอคะ
ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้
<laughs> นี่พี่เตี้ยนะคะ <laughs> พี่เตี้ยเป็นคนที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่เคย ใช่ครับเป็นคนที่นี่ครับ
แล้วอันนี้ไม่เคยเห็นเหรอคะ
ไม่เคยเห็นมัน
สูงมาก
สูงมากคือ
ไป
อะไรนะ
บูน่าบอกว่าเราจะไปขึ้นดอยกันโอ้โหตื่นเต้นมากเลย ดูใส่ชุด
ไปหลายวันเลยนะจัน
ไปหลายวันเลย ไปหลายวันเก็บกระเป๋าเลย ไปเที่ยว ไปเที่ยวไร่กาแฟ
เราก็ทำอะไรจริงๆที่แท้จริงทำอะไรเนี่ย
เรามาถ่ายไร่กาแฟ
เอามาถ่ายคลิปนี้ซึ่งทำงานอยู่
ใช่ดู
ไม่ใช่เที่ยว
ทางนี้จ้ะลงทางจ้ะมา
โอเค
อ้าว มาทางนี้จ้ะ โอ้โหเดินอย่างมั่นใจเลยนะ
ไปเหมือนรู้ทางเลย
ใช่ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
มา มาชงกาแฟสวยๆกันดีกว่า บรูน่าเอากาแฟบรูน่ามาชงในไร่กาแฟนะคะ กาแฟบรูน่า อันนี้ช่วงโฆษณานะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องชงกาแฟนะคะ อันนี้คือแบบเปิดใส่น้ำร้อนกินได้เลย มา สั่งซื้อได้นะคะ กาแฟบรูน่า
แต่เราต้องบอกเขาด้วยนะว่า เอากาแฟมาแล้ว เอาน้ำร้อนมาด้วย
เอาอันนี้เข้าปลาแล้วอย่าลืมน้ำร้อนด้วยนะคะ สนุกมาก โอเค ตอนนี้เราจะกลับไปที่ Bluekoff นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เราจะเห็นเกษตรกรพอเก็บกาแฟเสร็จแล้ว เขาก็จะไปขายที่ Bluekoff ซึ่ง Bluekoff ไปทำ process ต่อ แล้วได้ยินกันปะหิว
ได้ยินกันป่ะ
บุน่าจะบอกเลยค่ะว่าเหตุผลเดียวที่บุน่ามาที่นี่เป็นเพราะคุณแม่
จริงเหรอ
ใช่
น่ารักมากเลย
อาหารคุณแม่ สุดยอดที่สุด
อื
จริงๆวันนี้มีอะไรกิน
ม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะลองไปเดี๋ยวแม่จะทำพะโล้ให้กิน
ฮัลโหลอู้
อืมเดี๋ยว
อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าฝีมือของคุณแม่มันอร่อยขนาดไหน อร่อยมาก <laughs> นาบอกเลยว่าอันนี้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิต ไม่หลอกคนอื่นนะ กินก่อนนะ ไม่ได้ทำอะไร แค่แค่ดูเฉยๆ
เฮ้ย เดี๋ยว มันขโมยข้าว
ไม่ได้ขโมยข้าว
อยู่ในกองปุ๋ยน่ะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม พริกน้ำปลานี้อร่อยมาก อร่อยที่สุดที่เคยกิน พูดแบบนี้ทุกคลิปนะ บุญนาจะบอกว่า ทำไมถึงบุญนาชอบอาหารที่นี่มาก เพราะว่าที่นี่อาหารแบบมันเยอะอะกินแล้วอิ่ม อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสาวบราซิลนะคะ ก็คือ ต้องกินข้าวให้อิ่มอ่ะ แล้วก็อาหารแบบรสชาติมันลงตัว
ใช่เลย
ตอนนี้เป็นช่วงที่คนเยอะมากเกษตรกรมารวมกันตรงนี้นะคะ มาเอาเมล็ดกาแฟไปเก็บเมล็ดกาแฟแล้วก็ มาขายที่นี่ ก็อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ คือเกษตรกรก็จะมาขายเมล็ดกาแฟตรงนั้น แล้วก็เขาจะแยกด้วยคุณภาพตรงนั้น เขาจะดูว่าคุณภาพของกาแฟดีไหมผ่านไหม พอผ่านแล้วใช่ไหมคะก็กาแฟก็จะไหลออกมาจากท่อท่อนั้น <laughs> แล้วก็จะลอยลงมาตรงนี้เป็นเบาะที่จะแยกพวกหินพวกอะไรที่มันไม่ใช่กาแฟ เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ไปสี วันนี้ process แรกเลยนะคะ ที่เราจะดูก็คือ carbonic process นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เห็นในภาพนะคะ ก็คือเอากาแฟที่หมักมาสองวันโดยไม่ใช้ออกซิเจน แล้วก็เอาลงมาล้าง แล้วก็ใส่ในรถกระบะเพื่อที่จะเอาไปตากข้างล่างนะคะ แล้วตอนนี้ process ที่เรากำลังจะดูนะคะก็คือ wash process นะคะ ซึ่งมันเป็น process ที่เป็น wash เลย คือจะล้างเมล็ดกาแฟเอาเปลือกออก แล้วก็เอาเมือกออก ล้างเมล็ดกาแฟแล้วก็ไปตากแบบนั้นเลย นี่ก็คือที่ตากเมล็ดกาแฟ honey นะคะ process honey ก็เป็นการที่เอาเมล็ดกาแฟแบบนี้ค่ะ เอาเปลือกออกแล้วก็ไม่เอาเมือกออกแล้วมาตากเลย แล้วก็จะมีความหวาน เพราะว่า mucilage มันจะมีความหวานอยู่ แล้วก็เมล็ดกาแฟก็จะแบบ อืม หวานมาก หวานหวานแบบธรรมชาติ อืม หลังจากที่ตากเมล็ดกาแฟตรงนี้แล้วนะคะ ก็รอจนกว่าจะแห้ง หลังจากนั้นก็เอาเมล็ดกาแฟไปสี แล้วก็ไปเอาเปลือกออก แล้วก็ไปคั่วเลยนะคะ หนาว วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะขึ้นรถตู้กลับกรุงเทพ วันสุดท้าย ฝนตกหนาวมาก ได้ชงกาแฟ ใช่เลย แต่หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับ process ในการทำกาแฟพิเศษไทยเยอะๆ หวังว่าทุกคนจะชอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ Tchau, tchau. Beijos.